สวัสดีค่ะอาวุโสทุกท่าน วันนี้ผู้น้อยกราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าเบื้องบน ขอน้อมนำนิทานธรรมะ จากหนังสือแพรวิเศษฉุดช่วย เรื่องเศรษฐีกับยาจก ในสมัยก่อนมีเศรษฐีคนหนึ่ง ซึ่งร่ำรวยมาก ในครั้งที่เกิดภาวะสงคราม เขาได้พลัดพรากกับลูกชายคนเดียวของเขา ทำให้เขาเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะสามารถหาลูกชายได้พบ ดังนั้นเขาจึงสร้างสมความดีเป็นประจำ เพื่อหวังว่าเบื้องบนจะเมตตาสงสาร และให้เขาได้ตามหาลูกชายกลับคืนมาได้ มีอยู่วันหนึ่ง หนุ่มน้อยยาจกได้ทำการขอทานอยู่ตามท้องถนน เดินไปเรื่อยๆ จนถึงหน้าคฤหาสน์หลังหนึ่ง ซึ่งมีสวนที่สวยงามและกว้างใหญ่ เขาได้มองเข้าไปดูที่ด้านใน ในใจก็คิดว่า คฤหาสน์หลังนี้ใหญ่โตเหลือเกิน ถ้าเราได้มาอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้ ก็คงจะดี แม้จะเป็นแค่คนรับใช้ ก็คงจะดีกว่าเป็นยาจก ขอทานอยู่ภายนอก ที่ทั้งมีลมพัด แสงแดด ฝนตก และก็ยังต้องอดมื้อกินมื้อเป็นแน่ ขณะที่เขาชะเง้อมองอยู่ที่หน้าประตูคฤหาสน์นั้น ก็เป็นเวลาที่เศรษฐีนั่งอยู่ในห้องโถงด้านหน้า เศรษฐีได้มองเห็นหนุ่มน้อยยาจก ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกว่าหนุ่มน้อยยาจกเหมือนกับลูกชายที่ได้พลัดพรากไป จึงลุกขึ้นพรวดพราดด้วยความดีใจ และวิ่งไปที่ประตู เมื่อบรรดาคนรับใช้เห็นเศรษฐีวิ่งมาอย่างนั้น จึงรีบพากันวิ่งตามไปดู ในขณะนั้นหนุ่มน้อยยาจกเห็นเศรษฐีกับคนติดตามอีกหลายคน รีบเร่งวิ่งมาทางที่เขายืนอยู่ ก็คิดว่าพวกเขาคงมาไล่หรือไม่ก็มาตี จึงตกใจและวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว มิคาดคิดว่ายังมีอีกหลายคนวิ่งตามมาทางข้างหลังอีก เขาจึงหวาดกลัวจนเป็นลมล้มไปกับพื้น เมื่อเศรษฐีเห็นเช่นนั้น จึงเรียกให้คนรับใช้มาช่วยกัน นำตัวหนุ่มน้อยกลับไปที่คฤหาสน์ เมื่อหนุ่มน้อยได้สติแล้ว เศรษฐีจึงเชื้อเชิญให้เขาอยู่ที่คฤหาสน์ด้วย เศรษฐีคิดว่าหากบอกหนุ่มน้อยในทันทีว่า หนุ่มน้อยเป็นลูกที่ได้พลัดพรากไปของตัวเอง หนุ่มน้อยก็คงจะยังไม่เชื่ออย่างแน่นอน ดังนั้นเศรษฐีจึงให้เขาทำงานอยู่ที่นี่ไปก่อน หนุ่มน้อยยาจกก็ดีใจเป็นอย่างมาก เศรษฐีให้เขาทำงานขัดล้างห้องน้ำก่อน เมื่อผ่านไปได้ระยะหนึ่ง ก็มอบหมายให้เขาเป็นคนดูแลสวนให้เรียบร้อย เมื่อทำได้นานพอสมควรแล้ว จึงมอบหมายให้เขาดูแลควบคุมคนรับใช้ทั้งหมดในคฤหาสน์ สุดท้ายจึงให้บริหารจัดการกิจการงานทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานภายใน งานภายนอก งานเล็ก และงานใหญ่ หนุ่มน้อยจึงเคยชินและชำนาญในงานทุกๆอย่าง เมื่อถึงวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดปีที่ 60 ของเศรษฐี ได้มีการเชิญผู้มีเกียรติ และมีชื่อเสียงในละแวกนั้น ให้มาร่วมรับประทานอาหารที่คฤหาสน์ ในงานนั้นเอง เศรษฐีก็ได้ประกาศให้ทุกคนทราบว่า ผู้จัดการคนนี้ แท้ที่จริงก็คือลูกชายที่พลัดพรากจากกันไปหลายปีของข้าพเจ้า ในตอนนั้นเอง หนุ่มน้อยจึงเข้าใจว่า เพราะเหตุใดตลอดเวลาที่ผ่านมา เศรษฐีจึงได้เอาใจใส่ ดูแลและเหนื่อยยากทุ่มเทเพื่อเขา คำอธิบาย พวกเราทุกๆคนก็ล้วนแต่เป็นเหมือนหนุ่มน้อยในเรื่องนี้ เป็นเพราะเศรษฐีซึ่งเปรียบได้กับฟ้าเบื้องบน ซึ่งเป็นพ่อของหนุ่มน้อย เพิ่งจะตามหาลูกของตนเองพบ ถ้าหากเศรษฐีได้มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับหนุ่มน้อยในทันที ชะตาชีวิตของหนุ่มน้อยก็คงไม่สามารถรับได้ ดังนั้นจึงต้องเริ่มจากการขัดล้างห้องน้ำ รดน้ำต้นไม้ กวาดพื้น จากงานง่ายๆและดูเหมือนไม่มีคุณค่า ค่อยๆทำขึ้นมา ค่อยๆเรียนรู้ ฝึกฝน จนมีประสบการณ์มากขึ้น และงานทุกๆด้านพร้อมสมบูรณ์แล้ว เศรษฐีจึงค่อยบอกให้หนุ่มน้อยรับรู้ว่า เขาเป็นลูกที่พลัดพรากกันเมื่อหลายปีก่อน หนุ่มน้อยจึงจะไม่พยองลำพองตัว และไม่ยโสอวดดี เมื่อคนเราลงมาเกิดบนโลกนี้ ก็กลับลุ่มหลงไป เมื่อได้รับรัตนะที่ล้ำค่าแล้ว กลับไม่รู้ว่าเป็นของล้ำค่าในทันที ดังนั้นเบื้องบนจึงอาศัยคนและเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆเพื่อมาขัดเกลาหล่อหลอมเรา แล้วจึงจะประทานอริยฐานะให้ เช่นเดียวกับท่านชิวฉางชุน ในประวัติ7สัตบุรุษ ในช่วงที่ท่านบำเพ็ญธรรมอยู่นั้น ได้ผ่านความหิวโหยอดอยากครั้งใหญ่ๆถึง72ครั้ง และยังมีครั้งย่อยๆอีกนับไม่ถ้วน สุดท้ายเบื้องบนจึงได้ประทานอริยฐานะให้เป็นจอหงวนแห่งเซียนฟ้า แต่ท่านก็กลับไม่กล้ารับอริยฐานะนั้น ในธรรมกาลยุคขาวนี้เบื้องบนได้ทำการเปิดคัดเลือกพระอริยะ 3,600 ตำแหน่ง และปราชญ์เมธีอีก 48,000 ตำแหน่ง ฉุดช่วยปกโปรดหญิงชายพุทธบุตรคนเดิมพร้อมกัน ดังนั้นถึงสุดท้ายแล้วก็ต้องฉุดช่วยให้ทุกคนได้กลับคืนเบื้องบนไป จาก 3,600 อริยะ และ 48,000 ปราชญ์เมธี นั่นคือเบื้องบนต้องการให้พวกเราฟื้นฟูกลับไปสู่ความสว่างไสวของจิตเดิมแท้ แต่หากพวกเราไม่บำเพ็ญตนเอง ไม่สนับสนุนส่งเสริมผู้คน ไม่ผูกบุญสัมพันธ์อย่างกว้างขวาง จะได้รับอริยฐานะ ในตำแหน่งพระอริยะและปราชญ์เมธีได้อย่างไรกัน